ท่านพระคุณเจ้าที่เคารพ กราบสวัสดีและก็ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ ตลอดถึง หัวหน้าส่วนราชการผู้มาให้กำลังใจ พี่น้อง ชาวบ้านเกาะหมากที่รักที่เคารพทุกท่านครับ กระผมนายภัคเอื้ออินทร์สอนสังข์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะหมาก วันนี้ผมเองในฐานะผู้บริหารท้องถิ่น ตลอดถึงพนักงานหัวหน้าส่วนราชการ ลูกจ้างพนักงานทุกคนในสังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะหมากและพี่น้องประชาชนในตำบลเกาะหมากรู้สึกเป็นเกียรติ และก็ยินดีต้อนรับทางคณะกรรมการเป็นอย่างยิ่งครับ ผมถือว่าเป็นวันสำคัญมาก เหตุผลที่สำคัญ การที่ให้ทางคณะกรรมการ ระดับภาคนะครับระดับกลุ่มจังหวัด มาประเมิน นักเรียนเพื่อรับรางวัลพระราชทานมันเป็นเรื่องที่ ไม่ใช่เรากระทำกันได้ ง่ายๆนะครับแต่ว่าโดยความสามารถของคุณน้อง โดยบริบทของพื้นที่ ในตำบลเกาะหมากเรา ตำบลเกาะหมากเป็นหนึ่ง ในอำเภอปากพยูนมีทั้งหมด7ตำบลนะครับ ถ้าจะเปรียบเทียบกันแล้ว จากสำนักงานเขตพื้นที่ที่1ในจังหวัดพัทลุงมาถึงโรงเรียนวัดบ้านแหลมกรวดแห่งนี้เป็นระยะทางทั้งหมดเกือบ100 กิโลครับ จากเขตพื้นที่ที่2ประถมศึกษาเขตพื้นที่ที่2นะครับเป็นระยะทาง50 กว่ากิโลนะครับถือว่าเป็นโรงเรียนที่ ไกลพื้นที่มากแต่ว่าด้วยความไกลพื้นที่เรามี นักศึกษาและก็บุคลากรทางการศึกษา ในตำบลเกาะหมากเรา ใน7โรงเรียนระดับประถมศึกษาด้วยกันนะครับ ในโรงเรียนบ้านแหลมกรวดของเราถือว่าเป็นโรงเรียนที่ขยายโอกาสนะครับอันนี้ต้องขอบคุณสำนักงาน ทุกสำนักงานที่ผ่านมาได้ช่วยกันขยายเพื่อที่จะส่งผลผลิตให้ลูกหลานเยาวชนคนในตำบลเกาะหมาก ได้มีผลผลิตที่มีคุณค่าและก็คุณภาพโดยบุคลากรทางการศึกษานะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านผู้อำนวยการโรงเรียนท่านประสิทธิ์ขาวทองโรงเรียนขยายโอกาสโรงเรียนระดับประถมศึกษา บ้านแหลมกรวดแห่งนี้นะครับ ตำบลเกาะหมากเรา มีศักยภาพโดยเป็นเนื้อที่ล้อมรอบโดย เส้นทางบริบทที่เป็นเนื้อที่ในการ ใช้เส้นทางทางรถในการคมนาคมไปมาอยู่ที่ประมาณ52ตารางกิโลเมตรนะครับที่เหลือนอกนั้นเป็นพื้นที่ทะเลสาบเพราะว่าเกาะนะครับมีทั้งประกอบทั้งหมด11หมู่บ้านด้วยกันมีจำนวนครัวเรือนทั้งหมด 2,472 ครัวเรือน มีประชากร 7,500 กว่าคนนะครับ เพราะฉะนั้นเอง วันนี้เรามีส่วนราชการที่เพียบพร้อมมี สถานีตำรวจภูธรเกาะนาคำมีอำนาจในเขตพื้นที่ในการสืบสวนและก็สอบสวน มีองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะหมากหนึ่งแห่งนะครับ เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ และก็ประการที่สำคัญที่สุดเกาะหมากเราวันนี้ เราสร้างความเชื่อมั่นสร้างความศรัทธาให้กับคนในตำบลเกาะหมากเอง และก็ บุคคลที่เข้ามาในเขตพื้นที่ตำบลเกาะหมาก โดยความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ของทุกๆคนที่เข้ามาตั้งแต่หัวสะพานปากพยูนมาถึงเขตพื้นที่ที่นี่นะครับ เราดูแลเกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัยของพวกท่านเป็นอย่างดี ด้วยเรามีระบบเรื่องของ Smart City มีกล้องวงจรปิดนะครับ ระบบของ Wi-Fi ระบบเสียงไร้สายนะครับ นี่เป็นการเอื้ออำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชน ทั่วประเทศไทยโดยเฉพาะคนในตำบลเกาะหมากและก็คนในจังหวัดพัทลุง และโดยสำคัญที่สุดในวันนี้ท่านคณะกรรมการทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมเยียน เกาะหมากนะครับ เข้ามาให้กำลังใจและก็ มาพิจารณา คุณน้องที่เพื่อจะรับรางวัลพระราชทานนะครับ ผมถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากที่สุดสำหรับพี่น้องคนในตำบลเกาะหมากของเรานะครับ เพราะฉะนั้นเองความหวังเกียรติศักดิ์ศรีและก็ชื่อเสียงนะครับ ทั้งโรงเรียนทั้งชุมชน คนในตำบลเกาะหมากคาดหวังจากทางคณะกรรมการเป็นอย่างยิ่งครับ ขอบคุณครับ